อ้วนเลยอ่ะ มาเร็ว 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 ไปดูปลาใหญ่ก่อน ดูปลาใหญ่ก่อน ดูปลาใหญ่ก่อน
เอาที่ตักเปล่า ตักเปล่า
มีไหม
ไม่มีที่ตักมาแล้ว
ที่ตักไอ้ซ้อมเดี๋ยวเอามาอยู่บ่ รู้เราฝั่งนู้นน่ะมีป่ะ นั่นไง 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 ข้างบ้านนั่นน่ะ
เด็กน้อย เด็กน้อย
ไหนอะ ตักไม่เป็นนะ
ตักไม่เป็น
วัดเป็นเยอะ
ยู ไอ้ดู ไอ้ดู
ไอ้นี่มั้งที่กวนแล้วมันไม่มี ไม่
โอ้ย ตัวใหญ่เลยนะ